ไม่ใช่แล้วอ่ะ ไม่ใช่แล้ว
ถ้าเรา
ห้าโมง ห้าโมงครึ่ง นะครับ วัดขาวก็ พอดี เที่ยง แล้วยี่สิบนาทีครับ ร้อยแล้ว เอาวางหน้ากำแพง
วันนี้ก็เป็น ที่เราสร้าง
แนะนำ ตอนที่บอก ช่วงช่วงพัก ของเนี้ยตอนนี้มันเป็น open นะครับมันเป็น open ซึ่งจริงๆแล้วเราจะแยกตัวแสดงออกจากเวลาพักคือจะเก็บตัวเลย
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Photographer variety ตอนโขนกลางกรุงปีสองนะครับ วันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่กันที่วัดพุทธไทยสวรรค์ นะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันที่สองแล้วนะครับ กับการจัดกิจกรรมการถ่ายภาพแบบสืบสานวัฒนธรรมไทยนั่นก็คือโขนกลางกรุงปีสองนั่นเองครับ แล้ววันนี้นะครับตามคอนเซปต์ก็จะเป็นนะครับการเรียนรู้การฝึกฝน สำหรับผู้ที่เป็นตัวละครของโขนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวลิงตัวพระตัวนางนะครับ ก็จัดกันที่นี่นะครับ ซึ่งที่นี่นะครับ location หรือว่าวัดเนี่ยนะครับมีความสวยงาม และก็เข้ากับคอนเซปต์ที่เราได้กำหนดไว้นะครับ นั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของโขนนั่นเองนะครับ โขนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยเลยก็ว่าได้นะครับ และก็เป็นที่รู้จักมักคุ้นกันดีนะครับสำหรับในเรื่องของรามเกียรติ์นั่นเองนะครับ
เพราะว่า เรา move มาเราก็จะ move ไปเพราะฉะนั้น ทีมสีแดงนะครับ ทีมสี ส่วนสีเขียว เป็นอีกวาระหนึ่งนะครับที่ทางวานรนิวาสร่วมกับชมรมถ่ายภาพพระนครศรีอยุธยานะครับได้จัดทริปการแสดงโขนและก็การถ่ายภาพโขนการถ่ายภาพโขนเนี่ยเป็นการถ่ายทอดศิลปะแล้วก็อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะครับที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็มีบ่อยครั้งที่ชาวต่างชาติมาเที่ยวมาชมความสวยงามของประเทศไทยเรานะครับจุดที่พระนครศรีอยุธยาเนี่ยก็เป็นจุดที่ประวัติศาสตร์นะครับเลยเราเลยนำโขนซึ่งเป็นศิลปะประจำชาตินะครับมาถ่ายทอดมาแสดงนะครับทีมงานถ่ายภาพเป็นทีมงานที่เราคัดสรรมาแล้วครับแล้วก็เป็นทีมทีมงานถ่ายภาพที่ แสดงถึงคุณค่าอนุรักษ์ความเป็นไทยความเป็นไทยของเรานะครับสองวันที่ผ่านมาก็มีหลายซีนนะครับแล้วก็ภาพที่ผ่านที่ที่เราถ่ายมาก็เป็นภาพที่ประวัติศาสตร์ที่เราเคยดูวรรณคดีไทยของเรานะครับ พระลักษมณ์พระรามทศกัณฐ์มายราบศึกกุมภกรรณเป็นอย่างไรวันนี้เราก็นำมาถ่ายทอดให้ดูนะครับถือว่าเป็นภาพที่น่าเก็บไว้และก็แสดงถึงคุณค่าของความเป็นไทยครับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับโขนแห่งประวัติศาสตร์เรากลุ่ม วานรนิวาสและชมรมถ่ายภาพพระนครศรีอยุธยาครับขอบคุณครับ
แล้วเราก็มาต่อกันที่กิจกรรมในช่วงบ่ายนะครับ เรามีนัดกันที่วัดพระขาวอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ที่นี่นะครับถือได้ว่าเป็นแหล่งรวมนะครับศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่มีต่อหลวงปู่ทิมหรือว่าหลวงพ่อทิมนะครับ ซึ่งเป็นเกจิชื่อดังนะครับ ซึ่งก็ได้ละสังขารไปแล้วนะครับ แต่ว่าอยู่ที่แห่งนี้นะครับยังมีสรีระสังขารของท่านอยู่นะครับ แล้วก็ภายในนี้ก็จะมีนะครับที่เกี่ยวกับเรื่องของรามเกียรติ์เรื่องของโขนนะครับ ตามผนังของพระอุโบสถศาลาการประเรียนศาลาต่างๆนะครับ บอกเลยว่าครบทุกตอนแน่นอนนะครับสำหรับใครที่นะครับอยากจะมาที่นี่ผมแนะนำเลยนะครับ เป็นสถานที่นะครับรวบรวมจิตใจของเราให้สงบได้ทำบุญนะครับ ที่สำคัญนั้นนะครับทำไมถึงมีภาพโขนหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องของรามเกียรติ์นะครับ ภายในวัดเยอะมากนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับ ท่านหลวงปู่ทิมเนี่ยนะครับ ท่านเป็นผู้ที่ชื่นชอบเกี่ยวกับโขนเรื่องรามเกียรติ์เป็นอย่างมากนะครับ เอาละนะครับ ไปดูบรรยากาศกันนะครับ ไปชมกันนะครับ และงานนี้ต้องขอขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังทริปในครั้งนี้กิจกรรมในครั้งนี้เป็นอย่างมากนะครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับทริปถ่ายภาพของชาววานรนิวาสนะครับ วันนี้เรามาไกลกันที่มาที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ พาเพื่อนๆช่างภาพ มาถ่าย ชื่อว่าทริปโขนกันนะครับ วันนี้เรามาถ่ายถ่ายทอดวัฒนธรรม ของไทยเรานะครับ ในเรื่องโขน ซึ่งมีตอน สองตอนนะครับเสาร์อาทิตย์ และวันนี้ก็เดินทางมาเป็นวันสุดท้ายแล้ว ช่างภาพก็ได้ภาพสวยๆกลับไป อยากให้ทุกคนนะครับ ที่ไม่ได้มาทริปรอติดตามทริปนี้นะครับ ภาพจากทริปนี้ในกลุ่มวานรนิวาสและทาง Facebook จุดทั่วไปนะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ ที่ติดตามมาด้วยกันและรอชมภาพกันนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
สำหรับในเรื่องของการ การแสดงโขนนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะชั้นสูง เสน่ห์ของโขนอยู่ที่ ท่ารำครับ การแต่งกายนะครับ แต่เดิมมานั้นกรมศิลปากร ซึ่งเป็นผู้มีหน้าที่ รักษาและเผยแพร่นะครับในเรื่องของการแสดงโดยเฉพาะเรื่องของโขนเนี่ยโดยตรง โดยท่านอธิบดีธนิตอยู่โพนะครับ ซึ่งเป็นอดีต อธิบดีของกรมศิลปากร ท่านเป็นคนที่ เป็นผู้ที่ฟื้นฟูในเรื่องศิลปะอันนี้ขึ้นมานะครับ ก็ได้รับความนิยมแล้วก็มี ในเรื่องของการเผยแพร่เป็นอย่างมาก จนในที่สุด สมเด็จพระบรมราชินีนาถ ได้มีพระราชโองการ จัดให้มีการแสดงโขนเรียกว่าเป็นโขนพระราชทานขึ้นที่ศูนย์วัฒนธรรมก็เป็นที่นิยมของ ประชาชนทั่วๆไป นะครับซึ่งประกอบด้วยฉากแสงเสียง ผู้แสดง ทั้งรุ่นใหม่และรุ่นเก่านะครับนับว่า ได้รับความนิยมอย่างมากในฐานะของครูสอนนาฏศิลป์คนหนึ่งแหละครับ ซึ่ง ในปัจจุบันนี้ก็อายุ หกสิบหก ทางสถาบันก็ได้จ้างต่อให้เป็นผู้เชี่ยวชาญก็มี ดีใจมากที่ได้มีส่วนร่วมในการถ่ายภาพในครั้งนี้ ซึ่งถือว่าเป็นการเผยแพร่ศิลปะของโขน ส่วนหนึ่งครับดีใจครับดีใจมากครับ อยากฝากลูกๆหลานๆนะฮะ ซึ่งเป็นเยาวชนของประเทศในปัจจุบันนี้โขนของเราเป็นศิลปะชั้นสูงซึ่งควรจะดำรงและอนุรักษ์ไว้และเผยแพร่ด้วยนะครับ เชิญได้มาศึกษาหาความรู้ จากสถานศึกษาต่างๆซึ่งเปิดให้มีการสอนในด้าน ศิลปะประเภทนี้หลายแห่งนะครับอยากจะฝากอันนี้ไว้ด้วยครับ
อ๋อ ผมมีเอ่อ ใจรักมาตั้งแต่เด็กๆแหละครับ ชอบอะไรที่เป็นวัฒนธรรมไทย เอกลักษณ์ไทยอะไรเงี้ยครับ ก็เลยได้มาศึกษาเอ่อต่อที่ วิทยาลัยนาฏศิลป์ลพบุรีในสาขาเอกโขนลิงครับผม วัยรุ่นกับศิลปะวัฒนธรรมไทยแบบดั้งเดิมใช่ไหมครับพี่ ในส่วนตัวของผมเองนะครับ สามารถนำเอามาพัฒนาต่อยอดได้ครับ ซึ่งมันไม่ล้าหลังแล้วครับ วัฒนธรรมของเรา มันอาจจะเฟี้ยวในแง่มุมหนึ่งที่แต่เราไม่ได้หยิบจับขึ้นมาทำแค่นั้นเองฮะดีใจครับและภาคภูมิใจนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยไว้ แน่นอนครับ ผมเรียนสายครู ผมต้อง ไปเป็นครูสอนนาฏศิลป์และนำเอกลักษณ์วัฒนธรรมไทยในด้านโขนเนี่ยครับ ให้ถ่ายทอดให้เด็กรุ่นหลังว่าประเทศไทยของเรามีของดีครับ ผมก็ได้เป็นส่วนหนึ่งของโขนพระราชทานนะครับ ได้แสดง หน้าพระที่นั่งของสมเด็จพระเทพพระบรมราชินีนาถนี่ก็ถือว่าเป็นมงคลชีวิตของผมครอบครัวของและเป็นชื่อเสียงของวิทยาลัยนาฏศิลป์ของเราเลยนะฮะที่ได้ รับใช้ใต้เบื้องพระยุคลบาทของ พระองค์ท่านนะฮะ รู้สึกสนุกครับพี่รู้สึกว่า ได้เป็นโมเดลโขนตัวหนึ่งที่จะ ถ่ายทอดไปให้ชาวต่างชาติดูว่าของไทยมีดีแน่นอนครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็ได้ความรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้นในเรื่องของมุมกล้องอะไรต่างๆเงี้ยครับในการ acting ตัวเราเองว่าเราควรทำท่าไหนถึงจะเข้ากล้องเข้าเฟรมได้สวยงามเงี้ยฮะ
ครับอ่ะสุดท้ายแล้วฝากถึงเยาวชนหน่อย ถ้าใครที่อยากมีความสนใจมีอะไรยังไงประมาณเนี้ย
อ๋อครับมาเถอะครับโขน หรือวัฒนธรรมไทยที่ คุณชอบหรือน้องๆพี่ๆหรือคนที่มีความสนใจชอบนะฮะเข้ามาลองสัมผัสดูแล้วจะหลงรักในมนต์เสน่ห์ของไทยเองครับผม
ทวดีพระชายา และ คันธมารี
วังหน้า กับจันทวดีพระชายาและคันธมาลี
เอาสถิตอยู่วังหน้าแสนผาสุก แล้วคิดจะสังหารให้บรรลัยพร้อมไวยวิกเมื่อรุ่งเช้า
สีดานารี ยอดกัลยา
นึกเคืองขัด สะบัดหน้า ไม่อยากฟัง
อันสมณขา น้องเรานี้หน้ามันด้านไม่มีอาย ไปลดเลี้ยวเกี่ยวผู้ชายทำขายหน้า เขาเห็นเป็นยักษ์ไม่รักใครไล่ตีด่ายังขืนดื้อ จึงถูกเขาตัดบาทาและตัดมือทั้งสองกันกาของข้าทหาร รับราชการอาสาเจ้าก็หวังจะเอาหน้า การชิงชัยใครดีมีศักดาก็ได้กัน ซึ่งพระองค์ริคดี
ไอ้กุมภกรรณชะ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 น้อยหรือไอ้เจ้าเล่ห์กลัวจนตัวสั่น ไม่ทันใกล้ ดูผิดอย่างช่างกระไรใจไอ้อุปราช เสียทีเสียชาติที่มึงกำเนิดเกิดร่วมวงศา เมื่อมีศึกมาประชิดติดพารามึงไม่คิดปราบ จะให้กู ออกไปนอบน้อมยอมกราบพวกมัน กระนั้นหรือ กูเห็นว่าเป็นอนุชาจึงได้หารือถือปรึกษา มึงกลับเห็นเจ้ารามดีกว่ากู ไอ้กุมภกันสู่รู้ ฝีปากเอก จงไปอยู่กับเจ้ารามตามไอ้พิเภกเสียเถิดไป เขาจะได้ยกย่องให้เป็นใหญ่ ครองไอ้สวรรค์ ส่วนตัวกูขอสู้ตายไม่หมายมั่นเป็น
กุมภกัน ก็คลันคลามคลามวิญญา ด้วยเห็นพระเชษฐาทรงอิวโกรธพกพลละไกลไปต่อตี ก็จะเป็นเช่นพิเภกอสุรีเป็นแม่นมัน คิดพลางทางสว่างมาก็เพราะเห็นเป็นทางธรรม เมื่อพระจอมกุมภ
สวนสำรวจรา ว่าอา อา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 เออเช่นนั้นสินา พระน้องรักร่วมชีวา เชิญ ต่อวันหน้าทั่วทาตรี จะลือลั่น ว่ากุมภกันน้องพี่เก่งกว่าใครจรดลไปดำเนินการ
กุมภกันคุณมารน้อมรักพระไร เสด็จจากแผ่นทองห้องอำไพ จรรี
ถูก
ใช่
ชมรมถ่ายภาพพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้วก็ในนามของช่างภาพทุกๆคนครับ พอแล้วควันครับ น้องๆทางวิทยาลัยนาฏศิลป์น้องๆชุดนี้กำลังจะจบการศึกษานะครับ มีงาน มีงานมีเป็นนิสิตเลยครับครับผม ครับ มีงานมีอะไรก็สามารถติดต่อทางผมเพื่อไปใช้ประโยชน์ในทางการศึกษานะครับผมผมว่าภาพคนภาพไหนที่ไม่เหมาะสมก็ขออนุญาตทุกๆคนนะครับ อย่าอย่านำไปเผยแพร่นะครับ สิ่งที่มันไม่ถูกต้อง ให้อาจารย์ได้กล่าวอะไรนิดนึงนะครับที่กับเวลานี้ครับ
ครับ จากท่านชมรมนักถ่ายภาพนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เพราะว่าสิ่งที่ท่านได้บันทึกไว้นั้นก็เป็นประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากระบวนท่ารำต่างๆนะครับครูบาอาจารย์ได้สรรสร้างขึ้นมา แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่เราให้คุณครูชลาชัยมาดูแลให้นะครับ ในส่วนของรายละเอียดบางท่าเนี่ยบางทีบางทีที่อื่นถ่ายมามันอาจจะมีผิดนะครับ แต่ที่แต่ว่าที่เนี่ยเราค่อนข้างที่จะ ทำให้ถูกต้องตามจารีตของเราที่เราได้ปฏิบัติกันมานะครับหวังว่าภาพแต่ละภาพที่ออกไปคงมีคุณค่า ต้องขอบพระคุณเลยว่า บางอันไม่เคยปรากฏนะครับในการแสดงนะครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอขอบพระคุณแทนนักศึกษาด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ดีที่สุด แล้วก็ภาพนี้เป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ ผมเคยบอกกับผู้ร่วมทริปทุกครั้งว่า เครื่องบันทึกภาพที่ดีที่สุดในโลกนะครับ คือบันทึกไว้ในความทรงจำของพวกท่านทุกคนนะครับถึงให้กับคุณหลังชมถ่ายภาพพระนครศรีอยุธยาครับ และปรบมือให้กับพวกท่านทุกๆคนครับที่น่ารักทุกท่านครับของวันนี้ขอบคุณครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพโดยพร้อม
ก็ อยากให้พี่ๆนะคะ ช่วยติดตามค่ะ